สวัสดีครับ
ขามมา เก้าเหลือสามจุดห้านะขาม
ได้ครับไอ้สามจุดหนึ่งไม่ใช่เหรอพี่
เออเออสามจุดหนึ่งเขาดี
ตอนน้องโทรหายโกรธพี่หรือยัง
ครับพี่
โอเค
สิบล้านพี่ นี่สิบล้าน
หายโกรธหรือยัง
ไม่พี่ก็ทำตามสั่งไงใช่ไหมล่ะ
โอเคตะกิ้วขาม
ก็ใช่
แต่ถ้าแบบ พี่โดนอำนาจควบคุมอะ แล้วผมก็ไม่รู้ว่าผมผิดอะไรไง เฉยๆไม่ได้โกรธพี่แค่รู้สึกแบบ แปลกๆเฉยๆผมเชื่อใจพี่
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณทศ
อุ้ยสวัสดีครับ
สวัสดีครับ เชิญผมคุยส่วนตัวได้ไหมหรือว่ายังไงดี
ได้ครับได้ครับเออจริงคุณนี้ก็ได้นะครับเพราะว่าน้องดูไว้จะได้รู้ด้วยครับ
น้องๆก็รู้รู้รู้อยู่แล้วครับ
ว่าเหตุการณ์วันนั้นมันก็เกิดทุกคนอยู่แล้วครับ
โอเค โอเค ก็ อย่างวันนั้นที่ ที่เรามีการ ปะทะคารมกันก่อนที่จะออกมานอกสนเนอะแล้วก็เกิดเหตุการณ์ต่างๆเกิดขึ้นนะครับ
ใช่ครับใช่ครับคุณทศ
ส่วนหนึ่งผมคุยตรงๆกับเฉินแล้วกันเนาะว่าณตรงนั้นอะ ผมพูดได้เลยว่าผมกลืนไม่เข้าคายไม่ออก
ครับ
ผมพูดตรงๆเลย ปอน่าจะ เล่าเหตุการณ์คร่าวๆให้ฟังแล้วถูกไหม
ใช่ครับใช่ครับ
ทีเนี้ยครับคือผมจะพูดอย่างนี้ก่อนหน้าที่ผม จะมารับราชการใช่ไหมมันจะมีช่วงระยะเวลาที่มันมีปัญหาเกิดขึ้นถูกต้องไหมครับ ทีเนี้ยผมจะบอกอย่างนี้ว่าเขาอะมีบุญคุณกับผม ผมก็รับภารกิจเขาเหมือนกันแต่ผมยังยืนยันว่าถ้าจบภารกิจสุดท้ายแล้วก็คือจะไม่มีต่อแล้วนะ
เข้าใจครับ
อันเนี้ยคือภารกิจสุดท้ายของผม
ครับ
ถามว่าผมอยากที่จะทำร้ายดูไว้ไหมตามคำสั่งเขา ผมก็ยังยืนยันว่าผมจะไม่ทำ
ครับ
ผมก็คุยกับน้องๆผมแล้วว่า ถ้าเขายื่นข้อเสนออะไรมา พวกเองไม่ต้องตอบรับ พี่เป็นคนรับผิดชอบเอง ถ้าพี่สั่งให้ทำอะไรก็ทำตามนั้น ผมถึงบอกไงว่า ผมอยากจับเป็นมากกว่าก็คือเรียนเชิญพวกคุณไปดีๆถูกไหม
เข้าใจครับ
ทั้งๆที่คำสั่งเขามาคือ คำสั่งเขาอะต้องการให้จับตายพวกคุณเขาต้องการให้ยกกำลังพลทั้งสอนอมาตีดูไว้โดยตรงซึ่ง
ครับ ครับ
อย่างที่อาเฉินจะรู้ในในการทำงานผมคือถ้ามันถูก ต้องตามระเบียบการทำงาน
เออเสียอ้อเสียอ้อเลยนะ
ผมทำอยู่แล้วถูกไหม
แล้วกูรู้เรื่องมาแล้วด้วยไง
แต่อันเนี้ยผมมองว่ามันมันมันไม่ถูกต้องกับการที่เขาจะสั่งให้มาจับตายผมก็ยังยืนยันว่า
ครับ
ไม่จับตายถูกปะ
ครับใช่ครับ
ทีเนี้ยพอ ภารกิจเนี้ยมันจบแล้วสำหรับผม ผมก็อยากมา ว่า คือผมก็ไม่ได้เป็นที่รองมือรองเท้าใครหรือว่าเป็นหมารับใช้ใคร
ครับ
แต่ด้วยนะ คำว่าบุญคุณครับ ผมเป็นคนที่ทดแทนบุญคุณคน แต่ถ้าหมดกันแล้วก็คือไม่มีแล้ว ก็อยากมาขอโทษดูไว้ด้วยในในในบางเรื่องบางอย่างที่ณตอนนั้นผมไม่สามารถพูดอะไรได้เยอะ
โอเคครับเอาเป็นว่าจะพยายามเข้าใจแล้วกันคุณทศ
แต่ในอีกมุมหนึ่ง แต่ในอีกมุมหนึ่งผมก็ยังแบบ
ศิลาใครวะเอเด้งมาไหมน่ะบ้านใหม่อะ
นอยๆอยู่นะนอยๆกับแก๊งดูไว้อยู่ทั้งๆที่แบบ เออผมพยายามหาทางออกที่ดีที่สุด
เด้งดิ
เพื่อไม่ให้เราปะทะกันแต่กลับกลายเป็นว่ามันเกิดสถานการณ์นั้นขึ้นอ่ะโอเคผมก็เข้าใจน้องๆทุกคนก็มางอมใส่ผม
ครับ อันนี้คือ อันนี้ผมแชร์ให้คุณทศฟังก่อนคือต้องบอกก่อนว่าที่ผมเลือกจะตัดใจแบบนั้นคืออย่างต้องบอกต้องบอกคุณทศก่อนว่าคุณทศอาจอาอาจจะไม่รู้เรื่องก่อนหน้านี้ว่าผมโดนอะไรกับเอมนุษย์ป้านั่นมาบ้าง
อืม
คือทุกครั้งที่ผมโดนเนี่ยครับเขาลงไม้ลงมือกับผมตลอดทุกครั้งนะผมย้ำว่าทุกครั้งเพราะเขารู้ว่าเฮ้ย ผมเหมือนกับว่าเขามีข้อข้อตกลงกับผมและรู้ว่า เขาจะเอาอะไรมาตกลงกับผมได้คุณทศพอเข้าใจใช่ไหมครับแล้วคือทุกครั้งเนี่ย
พอเข้าใจอยู่
เขาเอ่อไม่ว่าจะอะไรก็ตามเขาส่งคนมาทำร้ายน้องผมประจำทำแบบนี้เสมอ จนช่วงหลังคือผมบอกว่าถ้าเกิดอะไรขึ้นถ้าเกิดเขาทำอะไรกับเราแบบเนี้ยคือเราจะสู้ทุกครั้งเพื่อให้เขารู้เพื่อเป็นการแบบว่า ผมไม่รู้ว่าใจจะยังไงก็ตามนะครับแต่ว่าอย่างน้อยๆอ่ะมันจะได้เป็นการตอบเขาเหมือนเหมือนใช้การกระทำเป็นการบอกครับว่าพวกผมไม่ยอมมันนะ ไม่ใช่เขาทำแบบนี้กับผมได้ได้ทุกครั้งเพราะว่าขนาดเขาขอให้ผมช่วย เงินผมก็ไม่เอาแต่เขาเลือกจะแบบพอแบบว่าพอทุกอย่างมัน
บ้านล่างบ้านล่างขาดคนนึง
fail ไม่ไม่เป็นตามใจเขาอะครับเขาก็ลงไม้ลงมือกับน้องผมแบบนี้อีกแล้วอะ แล้วซึ่งมันมันมันบ่อยมากครับมันบ่อยจริงครับคือมันมันหลายครั้งมากๆอะจนพวกผมบอกว่าผมไม่ยอมแล้วคือแบบว่าเกิดอะไรขึ้นคือชนหมด แบบนี้เลยครับมันเลยมันเลยทำให้เป็นเหตุการณ์ณวันนั้นที่ที่เพราะผมโดนอีกแล้วผมก็ยังคิดอยู่ว่าเอ๊ะทำไมทำไมถึงต้องทำแบบนี้อีกแล้ววะ ผมถึงบอกกับผมผมผมถึงผมรู้สึกว่าผมผมเลยพูดกับคุณทศอาจจะแรงไปก็ขอโทษด้วยนะครับที่วันนั้นผมบอกคุณทศว่าเอ้ยทำไมคุณทศดูแบบไม่มีศักดิ์ศรีเลยเหมือนแบบเหมือนเป็นสุนัขครับรับใช้เขาเลยอะไรแบบเนี้ย อันนี้ก็ขอโทษด้วยที่ผมพูดพูดไปตรงๆแบบนั้นขอโทษด้วยครับ
เข้าใจครับเข้าใจ ไม่เป็นไร
เพราะว่ามันมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้มามาบ่อยมากบ่อยบ่อยมากจริงครับ กับไอ้มนุษย์ป้าเนี่ยครับ
อย่างอย่างงั้นงั้นผมถามมาถึงอย่างนี้ เนื่องเนื่องเนื่องด้วยเราเราเคยผมใช้คำนี้แล้วกันนะน้องๆดูไว้บางคนอาจจะไม่รู้เนื่องด้วยเราเคยทำงานด้วยกันมาก่อนอ่ะผมถามอย่างนี้ด้วยกันว่า
ครับใช่ครับ
อาเฉินได้รับภารกิจจากเขาใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับผมรับภารกิจจากเขา
ผมถามตรงๆเลยเพราะว่าตอนตอนที่ผมมีบุญคุณกับเขาอ่ะผมก็รับภารกิจเหมือนกัน ผมถามตรงๆเลยว่ารับภารกิจจากเขาใช่ไหม
ใช่ครับใช่ผมผมรับภารกิจจากเขาใช่ครับถูกต้องครับ
เขามีภารกิจให้
แล้วภารกิจที่ว่านี่คือเขาตอนแรกเขาจ้างด้วยเงินแต่อย่างอย่างที่บอกว่าผมไม่ได้อยากได้เงิน แต่ทำเพราะใครสักคน
อือฮึ
จุดอ่อนอะ
คนนั้นก็คือ
ผมเองครับพี่จริงๆ
เนี่ยฮะ
โคนัน
แล้ว
อ๋อ
เนี่ยคือคนนี้ฮะ
คนนี้คือใครครับพี่
สกอยของพี่เอง
อ้าวไม่ใช่ girlfriend เหรอเปลี่ยนเหรอเปลี่ยนยศเหรอ อัปเดตเหรอ
มาริเซ่
ผบไปเล่นสงกรานต์ด้วยกันไหมคะ
มาริซี่มาริซี่
อย่าง อย่างงั้นอย่างนี้แล้วกัน
ครับคุณทศ
เพราะว่าด้วยด้วยความที่โอเคน้องในแก๊งอาจจะไม่รู้
ครับคุณทศ
ด้วยถูกไหมครับ
ครับใช่ครับ
แล้วก็น้องในสนผมบางคนก็อาจจะไม่รู้ด้วยอย่างนี้ไหม ผมใช้คำว่า ใครที่เคยทำอะไรให้ผมอะ แล้วผมรู้สึกว่าผมทำอะไรทดแทนหรือว่าคืนให้เขาได้บ้างผมก็จะทำให้
ครับคุณทศ
ผมพูดอย่างนี้แล้วกัน ถ้าภารกิจหน้าอาเฉินน่ะต้องการกำลังพลอาเฉินโทรบอกผม
ที่มีคนบอกว่าเขาจะซื้อของแล้วมึงไม่ตอบแชทเขาอะ
ผมมีคำถามต่อ ต่อให้ภารกิจนั้นเนี่ยมันเป็นการที่ถ้าผมต้องการให้คุณทศช่วยผมเนี่ย แล้วเออคนที่ ใช้คำว่าภารกิจนั้นที่ผมต้องทำอ่ะ มันอาจจะเป็นการหักล้างกับคนที่เคยมีบุญคุณกับคุณทศคือก็ได้แหละครับ
ไม่สนครับ
อันนี้คุณทศรับปาก
ผมไม่สนอยู่แล้วครับสรุปสุดท้ายคือถ้า ผมใช้คำว่าถ้าอาเฉิน
เอาละ
ทำตามกฎหมายผมถูกปะ ถ้าทำตามกฎหมายถูกต้องตามระเบียบ
เดี๋ยวมึงเจอกูเลยไอ้มนุษย์ป้าต่อไปเนี้ยหลังจากนี้
ผมทำได้หมด
ตากูบ้างละ
เพราะว่าผมกับเขาหมดบุญคุณกันแล้วนะตอนเนี้ย
เยี่ยมเลยครับอันนี้แหละที่ผมอยากได้ยินเลย
แต่วันนั้นน่ะเหตุการณ์คือผมยังติดหนี้บุญคุณเขาอยู่คือภารกิจสุดท้ายของผม
คือเหมือนคุณทศก็ต้องจำใจอย่างนี้นะครับ
ผมก็ต้องจำใจทำแต่ ถ้าผมจำผมใช้คำว่าผมจำใจทำแต่ผมก็หลบในทางที่เขาต้องการ
ไปยืนปรึกษาอะไรกันวะ
สิ่งที่เขาต้องการคือเขาต้องการทำร้ายพวกคุณถูกปะผมเขาต้องการทำร้ายแก๊งคุณถูกปะ
ใช่ครับ
เร่งชุบชัวร์ปะเนี่ย
ใช่ครับ
คือจริงๆแล้วคำสั่งคือเขาบอกให้จับตา
หาที่ชุบแบบนึงนะ ได้อยู่แหละมา
เอางี้เอางี้เดี๋ยวเล่นเดี๋ยวเล่นหลังให้ไหม
ดูไว้และยกกำลังพลไปทั้งสน นั่นคือสิ่งที่เขาสั่งผมลงมา
เอางี้โอเคเดี๋ยวผมเปิดก่อนก็ได้
ผมบอกว่าผมรับภารกิจมาแต่ผมยืนยันกับเขาว่าภารกิจสุดท้ายของผมผมขอดำเนินตามของผมเองตามระเบียบของ
ไปเล่นเลยเดี๋ยวเดี๋ยวรอชุบให้เล่นเลย
ครับ
ผมเอง
ครับ
ผมเลยบอกว่าผมใช้กำลังพลแค่เนี้ยผมใช้น้องแค่ไม่กี่คนแค่ไม่ถึงสิบด้วยซ้ำ
ถีบให้เด็กถีบให้ถีบให้
อาเฉินก็น่าจะสังเกตดูนะว่าทำไมภารกิจมันแปลกๆถูกปะ
ใช่ครับใช่ครับ
ทั้งๆที่ผมสั่งน้องในทั้งสน
ต้องครับอันนี้เรื่องจริงครับ
เพื่อนเขาหายไปไหน
ผมใช้คำว่าเขาหมดบุญคุณกับผมแล้วตอนเนี้ยสนผมอะไม่มีอะไรที่เป็นพันธะกับเขาแล้ว
เขาหายเอานี่ไงมาแล้ว
ภารกิจหน้า อะไรก็แล้วแต่ผมจะช่วยอาเฉินในฐานะเพื่อนร่วมงานที่เคยทำงานด้วยกันมา
ขอบคุณมากครับคุณทศ
ขอแค่บอก
โอ้ผมฟังแล้วผมโคตรชื่นใจเลยทางเงี้ย
ขอแค่บอก
ได้ครับ
เพราะว่าสุดท้ายแล้วอะผมไม่รู้ว่า แก๊งอาเฉินอาจจะใช้คำว่าพี่น้องเป็นหลักถูกปะ
ใช่ครับ
ตะโกนเลยเหรอ
ผมรักคนในครอบครัวนะ
บอกเขาไง
เข้าใจครับ
รักทุกคนรักเพื่อนทุกคนรักเพื่อนร่วมงานทุกคนที่เคยเข้ามาที่เคยเข้ามาใส่เครื่องแบบ
เดี๋ยว
ของ เอ็ม ไอ ที เอช
ครับ
ของ เอ็ม ที พี ดี
ครับ
ถ้าใครมีปัญหาผมพร้อมช่วยเหลือเสมอ ขอแค่บอก ภารกิจหน้าบอกผมเดี๋ยวผมช่วย
โอ้ขอบคุณมากครับคุณทศ ขอบคุณมากจริงครับ
เลยใช่
เดี๋ยวผมจะไปแจ้งน้องๆให้ว่าอะไรเหตุการณ์มันเป็นยังไงอะไรยังไง
ได้ครับขอบคุณมากครับคุณทศ
เพราะว่าน้องๆก็เฟลกันเหมือนกันแต่ผมก็บอกแล้วว่า เอออย่าไป อย่าไปอะไรกับดูไว้เพราะว่าเขาก็จำเป็นที่ต้องทำสถานการณ์ตอนนั้นมันบีบบังคับ
ผมว่าเดี๋ยวรอบ
ผมก็พูดในมุมในมุมที่ผมอยู่เป็นอาเฉินแทนน้องๆว่าถ้า
ครับครับ
ถ้าพี่เป็นอาเฉินตรงนั้นพี่ก็ทำเหมือนกัน
<coughs>
น้องก็เลยโอเคเข้าใจแต่รอวันที่จะมาคุยหรือว่ามาเคลียร์ก่อนว่า
ครับ
อะไรยังไง เพราะว่าพอหลุดพันธะแล้วปุ๊บผมก็ลอยตัวแล้วไงตอนเนี้ย
ดีครับเยี่ยมมากเลยครับ
แต่ตอนนี้ข้อมูลก็ เก็บเก็บไว้นิดนึงนะ
ได้ครับได้ครับรับทราบครับรับทราบ
เหมือนพี่จะมีคุยต่อใช่ปะ
น่าจะอย่างนั้น
อืม
เอิ่ม
เราจะโดนหรือเปล่าเนี่ยพี่
พี่รู้จักว่าไก่ปู
โอเค
อ่ะอ่ะ
ว่าไงอ๋อ
ไก่ปู
ไปไวซะด้วย
ไม่มีอะไรแล้วค่ะก็ตาม
อ๋อ
โอเคได้ครับได้
นั้นค่ะฉัน
ขอบมากนะครับคุณทศขอบมากนะครับแล้วก็ขอโทษเช่นกันนะครับ
ได้ครับผมอาเฉินยังมีเบอร์ผมอยู่ใช่ไหม
เออแป๊บหนึ่งนะครับคุณทศคุณทศ ผมไม่ไม่ชัวร์เหมือนกันเพราะว่าผมพอดีผมเปลี่ยนเปลี่ยนเบอร์มันไม่รู้มันหายหรือเปล่าไม่แน่ใจ เออคุณทศขอเบอร์อีกทีก็ได้ครับนิดนึง
สามหนึ่งหกแปดสี่หนึ่ง
ใช่ไหมครับสามหนึ่งหกแปดสี่หนึ่ง
ใช่ครับผม
ขึ้นไหมครับ
ขึ้นครับขึ้นครับ
โอเคครับ
ขอโทษครับ
เปลี่ยนชื่อให้ใหม่เลย
พี่จะพี่พา
เดี๋ยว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 พี่กลับไปที่สอนอต้นแป๊บนึงนะ
ถ้าขายไปเล่นพาร์ทพี่เหรอ
โอเคคุณเชิญงั้นเดี๋ยวผมขอกลับไปเคลียร์ธุระที่สอนอก่อน
ได้ครับคุณทศได้ครับขอบคุณมากครับได้ครับ
ครับผมครับครับ
ขอโทษเช่นกันนะคุณทศ
ครับผม
ครับผมครับ
อ๋อแต่พักไอเดี๋ยวไปเปลี่ยนเสื้อผ้าให้เรียบร้อยเถอะถ้าจะกลับเข้าเวร
อ้าว
ครับ
เดี๋ยวยังไงโทรบอกพี่ทีนะ
ก็ผมถามเขาแล้วขึ้นไหมเขาบอกว่าขึ้น
ได้ค่ะ
ก็พูดอยู่ว่ามันขึ้น เอ้า แล้วเป็นหกหกเก้า สามแปดหกวะ
ออยยังไม่อยากให้มารีบอกซอเรื่องนี้เนาะ
โอเคเอาว่างั้นก็จะไม่บอก
โอ้ยเย็ดเป็ดเอ้ย
รออะไรอ่ะผมผมไปเอาบูธมาโคตรมันอ่ะ
สรุปวันนี้จะไปสงกรานต์ไหนจ๊ะ หึ
มันนี่แต่งไปงั้นแหละค่ะมันนี่ไม่เล่นหรอกนะอะ
หึมาเลซี่
ชื่อมันไม่สกอยนะเฉิน
อ่ะงั้นต้องยังไง
อืม อาเฉินชื่ออะไรอ่ะเอาชื่ออาเฉินก่อนดิเดี๋ยวมันนี่จะได้คิดออก
โอ้ยเฉินไม่เคย่
น้องเฉินนี
เฉินไม่เคยเป็นเด็กแว้นนะดิ
จริงเหรอ
เออตั้งชื่อพวกนั้นไม่ออกหรอกแบบเช่นแบบเฉินลามาทีนะจ๊ะพระรามสาม
โห
การันตีไม่หมูร้อยเปอร์เซ็นต์
ฮะ
ตัวจริงเลยนี่หว่า
ไม่มีหรอก ไม่มันคือมันไม่ได้อะเพราะว่าเฉินไม่ไม่ไม่เคยเป็นเด็กแว้นมาก่อนอะมันไม่รู้ไม่รู้อะว่ามันเป็นยังไง
นี่ขนาด อืมนี่ขนาดไม่เคยนะพี่ฟ้านี่ถ้าเคย
อืม
ขนาดไม่เคยอื้อ
จะขนาดไหนเนี่ย
ที่ยกตัวอย่างมาเมื่อกี้นี่คือแบบว่าเคยได้ยินใช่ไหม
หือ
ใช่เหมือนผ่านหูเฉย
โอ้ย
โอ้โหจำได้ทุกประโยคเลยนะคะเนี่ย
ๆมันก็ผ่านหูแหละครับ
อืมราคาจุบๆใช่ไหมครับพี่เฉิน
ประสบการณ์ชีวิต ใช่ประสบการณ์ชีวิตแหละ
อืม